น้ำแจกไปเป็นน้ำมนต์เลยนะคะแจกไปเป็นน้ำมนต์เลยน้ำใจเอาไปหมดก็ได้นะเอาไปหมดเลยเป็นแจกลูกแจกหลานนะคะ แจกลูกแจกหลานเอาไปหมดเลย
นะฮะอนุโมทนาสาธุนะฮะกับทุกท่านนะครับ ที่ นำสิ่งของต่างๆ มาถวายให้กับพระธุดงค์นะครับ สิ่งของต่างๆเนี่ยเดี๋ยวท่านก็ถวายเป็นทานหมดนะฮะท่านเมตตา ครับยกให้เป็นทาน บริจาคหลายทางกันเลย
น้ำวางไว้เลยค่ะน้ำวางไว้เลยแจกเป็นอ่าน้ำมนต์ต้องขวดสองขวดนะคะ
อ่ายกสองมือเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเป็นวันพระใหญ่นะฮะ หรือบางคนก็จะเรียกว่าวันศีล อ่ายกสองมือเลยครับ ตัวตรงๆนะครับมาสาธุ
ไม่ขวางไม่ตัดหน้านะครับ
อ่ายกสองมือเลยนะครับ อ่าสาธุครับ ยกสองมือเลยครับ ถ้ายกได้ยกยกไม่ได้จับไว้สองมือจับไว้อ่าสาธุ ไปเลยครับไปเลย
ออกเลยครับรถน้ำออกเลยครับออกเลยครับออกห่างเลยครับ
ออกเลยจ้ะ อืม ริมครับ ขณะนี้เนี่ยท่านออกจาริกธุดงค์นะฮะสู่ถนนหลักแล้วนะครับ อ่าสาธุครับเดี๋ยวมีลูกศิษย์มาเก็บครับพ่อสาธุอ่ายาเวชภัณฑ์มาถวายนะ
จันครับฝากฝากฝากบอกรถนำห่างสักหนึ่งร้อยเมตรครับ
เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะฮะแล้ววันนี้จันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กันที่ทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนอผ่านเพจสาธารณะนะครับ สวัสดีทุกท่านนะขณะนี้หลวงตาบุญชื่นท่านเดินออกจาริกธุดงค์ จากวัดชัยมงคลแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะมุ่งหน้านะครับ ขึ้นสู่ถนน มุ่งหน้าอำเภอโนนสังนะฮะ ก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะ ทั้งจากหน่วยกู้ภัยคุณธรรมนะฮะเต็กกาของจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วก็หน่วยกู้ภัยนเรศวร มาอำนวยความสะดวกนะฮะเนี่ยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะฮะฝ่ายปกครองต่างๆนะครับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนันสารวัตรกำนันต่างๆอสมโอ้โห หมู่บ้านนี้นี่เข้มแข็งจริงๆนะฮะแล้วนี่ฮะเด็กเล็กเด็กน้อยนะฮะใส่หน้ากากอนามัยมาอย่างดี วันนี้เนี่ยหวังว่าจะไม่มีภาระของสังคมนะฮะไอ้ประเภทลืมหน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับก็แหมอย่าลืมกันบ่อย หน่วยกู้ภัยต้องมาแจกกันตลอดเส้นทางก็ไม่ไหวนะฮะ จันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะอยู่กันที่เพจทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธาอย่างต่อเนื่องนะฮะ นี่ก็เป็นรถเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะมาอำนวยความสะดวกมาจากหลายๆหน่วยนี่เป็นสมาคมหนองบัวลำพูการกุศล หรือว่าหน่วยกู้ภัยนเรศวร อ๋อผิดนะฮะแม่สมาคมหนองบัวลำพูการกุศลนี่เป็นเป็นของเต็กกานะฮะกู้ภัยคุณธรรมแม่จำผิดจำถูกไปแล้วนะฮะ
ถอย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 
ผู้หญิงผู้หญิงข้างๆถ่ายข้างๆค่ะ ถ่ายข้างๆได้เออนั่นแหละ นี่ฮะตาจันกลับมาแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้จับตาดูตาจันนะเดินไม่ถึงสิบกิโลนี่นะท่านผู้ชมนี่ นะฮะจัดการเลยนะฮะคนนี้หนีไปตลอดเลย เดินได้กิโลหนึ่งก็หนีแล้วฮะช่วงนี้
ไม่ต้องก้มมากนะครับยกสองมือนะครับ ยกของถวายหลวงตานะครับ
สำหรับใครที่อยู่ในเส้นทางนะครับขอให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ขอให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับแล้วใครที่รู้ตัวว่าไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะฮะสถานที่ที่ไม่ปลอดภัย นะครับหรือว่ามีไข้สูงเนี่ยไม่ต้องมาเลยนะฮะ แม่ไม่ต้องมานึกอยากจะทำบุญกันตอนที่ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงมานะฮะ ไปนอนอยู่บ้านเลยไม่ต้องออกมานะฮะอย่านำเชื้อโรคมาติดชาวบ้านเขา ใครที่มีไข้ขึ้นสูงก็นอนรักษาตัวอยู่บ้านไปโรงพยาบาลเลยนะฮะไม่ต้องมากราบไหว้ขอพรหลวงตาตอนนี้ นะครับแล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเนี่ยมาดูคนสวยกันหน่อย อืมเอาพนมมือสาธุดังๆเร็วสาธุ เอาให้ถึงสวรรค์ยังไม่ถึงเลยเสียงเบาไปหน่อย
พลังเติมพลัง
เติมพลังฮะตาจันนี่โอ้โห เอาต้องเอาเหล็กเคาะนะฮะวันนี้โอ้โห ปอกปอก ดังกว่าใครเลย เชิญครับเชิญครับ
นะคะ แบ่งกันไปแบ่งกันที่ได้ก็แจกแบ่งกันนะคะแจกแบ่งกันนะ
สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์เพจทั่วไทยนิวนะฮะ
ลุกได้เลย
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆเราอยู่กันบริเวณถนนหน้าวัดชัยมงคลนะฮะซึ่งเป็นถนนภายในซอยนะฮะเดี๋ยวก็จะขึ้นถนนใหญ่แล้วนะฮะ
ลุกขึ้นเลยค่ะลุกขึ้นเดินกลับบ้านได้เลยนะคะ
เมื่อวานนี้นะฮะผมปล่อยคลิปไปใน YouTube นะฮะช่อง YouTube ช่องทั่วไทยนิวแล้วก็นำลิงก์มาแปะไว้ที่ เพจทั่วไทยนิวด้วยนะครับแหมคลิปนี้โด่งดังจริงๆนะฮะใครยังไม่ได้ชมไปชมนะใน YouTube หรือไปไล่ดู นะครับในเพจที่โพสต์ไว้เมื่อวานเย็นนี้นะฮะ ชื่อหัวข้อเรื่องว่าสามผู้เฒ่าเฝ้าจีวรหลวงตาบุญชื่นนะฮะ อ้าวใครอยากรู้สามผู้เฒ่าเฝ้าจีวรเป็นใครบ้างก็ไปดูกัน นะแล้วต้องบอกว่าสามผู้เฒ่าเล่าเฝ้าจีวรนี่นะฮะแหมโด่งดังมากนะฮะข้ามคืนเดียวนี่ กระฉูดจริงๆแหม เป็นคลิปที่ปังมากๆแต่ว่าผมก็ไม่ได้ได้ตังค์นะเพราะผมทำฟรีนะฮะ
หลวงตายกสองมือนะครับยกสองมือ
ดูทั่วไทยนิวทุกช่องทางไม่มีโฆษณานะฮะ ดูฟรีไม่มีโฆษณา
แต่แล้วลุกเลยนะคะลุกเลยนะคะ
สวัสดีครับพี่ตั้ม
แนมหาไปตามพร้อมน้องหาบังเราบัดดีแล้วเราพอดีผมจะมาล่าหลวงตาผมเอารถเทรลเลอร์ใหญ่จอดตั้งหน้า
ฮ่าฮ่า จะรีบไปไหน
เสร็จแล้วลุกขึ้นเลยค่ะกลับบ้านได้นะคะน้ำแบบเป็น
พอดีผมจะไปเอาปูนให้เจ้านายก่อน
อ๋อ
น้ำมนต์เลยจากลูกจากหลานน้ำมงคลนะคะ
ก็เลยจะมาลาหลวงตาดีกว่ามาไม่ทัน
นี่ฮะก็
ตามพระแล้วเนาะ
หน่วยกู้ภัยฮะ คุณธรรมนะฮะ เต็กกา จี เฮียงเกาะนะฮะหนองบัวลำพู ก็จะมาลาหลวงตาบุญชื่นเมื่อวานนี้ก็มาช่วยงานอยู่นะฮะ วันนี้ก็จะไปภารกิจแล้ว อ่ายกสองมือเลยนะครับยกประเคนสองมือเลยจ้า
เอาโทรศัพท์ออกนะครับเดี๋ยวดิ
ระวังหลวงปู่เหยียบ <laughs> โอ้โหแล้วข้างนอกถนนนี่ต่อแถวกันยาวยิดเลย อ่ายกสองมือเลยครับ
ครับจับถวายหลวงตายกสองมือนะครับ
อ่าไม่ต้องก้มไปหาท่านไม่ต้องก้มไปหาท่านเออเดี๋ยวไปชนท่าน นั่นแหละครับนั่งตัวตรงๆเลย โอ้โหนี่ถนนใหญ่นะฮะ <laughs> ท่านผู้ชมฮะ ดูไกลๆโน่นจอดรถกัน <laughs> ยาวเป็นกิโลแล้ว โอ้โห
ไปสักพักไปสักพักไปแล้วแล้วนะคะ
อ่ายกตัวตรงๆเลยนะครับไม่ต้องก้มนะครับนั่งตัวตรงๆเลยถวายท่านสองมือ สาธุครับสาธุ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะวันนี้เช้าวันทำงานนะครับจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กันที่เพจทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธา นะครับที่มีต่อพระธุดงค์นะฮะว่าหลวง ตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะ ทำไมไปนั่งฝั่งนู้น ไปนั่งซุปมาให้ รอยกน้ำทำไมไม่ไปรับพรก่อน
น้ำแจกไปเป็นน้ำมนต์เลยนะคะแจกไปเป็นน้ำมนต์เลยน้ำกันเอาไปหมดก็ได้นะเอาไปหมดเลยเป็นแจกลูกแจกหลานนะคะ แจกลูกแจกหลานเอาไปหมดเลย
นะฮะอนุโมทนาสาธุนะฮะกับทุกท่านนะครับที่ นำสิ่งของต่างๆมาถวายให้กับพระธุดงค์นะครับ สิ่งของต่างๆเนี่ยเดี๋ยวท่านก็ถวายเป็นทานหมดนะฮะท่านเมตตา ครับยกให้เป็นทาน บริจาคหลายทางกันเลย
น้ำวางไว้เลยค่ะน้ำวางไว้เลยแจกเป็นอ่าน้ำมนต์ต้องขวดสองขวดนะคะ
อ่ายกสองมือเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเป็นวันพระใหญ่นะฮะ หรือบางคนก็จะเรียกว่าวันศีล อ่ายกสองมือเลยครับตัวตรงๆนะครับอ่าสาธุ
ไม่ขวางไม่ตัดหน้านะครับ
อ่ายกสองมือเลยนะครับ อ่าสาธุครับ ยกสองมือเลยครับถ้ายกได้ยกยกไม่ได้จับไว้สองมือจับไว้อ่าสาธุ ไปเลยครับไปเลย
ออกเลยครับรถนำออกเลยครับออกเลยครับออกห่างเลยครับ
ออกเลยจ้ะ ริมครับ ขณะนี้เนี่ยท่านออกจาริกธุดงค์นะฮะสู่ถนนหลักแล้วนะครับ อ่าสาธุครับเดี๋ยวมีลูกศิษย์มาเก็บครับพ่อสาธุอ่ายาเวชภัณฑ์มาถวายนะ
จัดครับฝากฝากฝากบอกรถนำห่างสักหนึ่งร้อยเมตรครับ
วิทยุไหมวิทยุวิทยุ บอกบอกรถนำห่างสองร้อยเมตร
นมที่น้องด้วยนะลูก
ไอ้หนูวิ่งไปบอกไอ้หนู
น้องด้วย
กูภัยครับกูภัย
ควันควันมันเข้า
อันดำในฝั่งวอ
วางไว้ก่อนนะครับ
ขณะนี้เนี่ยเราเริ่มเดินเข้าตำบลหนองสวรรค์นะครับ ตำบลหนองสวรรค์อำเภอเมืองหนองบัวลำพู นะครับ <coughs> จอดแน่นอน
ยกยกของให้สูงไว้ยกของให้สูงไว้นะครับ
แม่แน่นอนจริงๆนะ <laughs> จอดรถกันเลนสองเลย เอออ้าว แต่อย่าไปหาทำนะฮะอย่างเงี้ยไม่ดี <laughs> สาธุ <laughs> นะฮะก็เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครด้วยนะฮะ อยู่กู้ภัยคุณธรรมนะฮะเนี่ยขับรถเทรลเลอร์คันนี้รถปูนเลย โอ้อ้าวหนูอ้าวหลวงตาให้นมลูก โอ้หลวงตาให้นมไปกินนะโอ้โชคดีจริงๆนะฮะ หลวงตาท่านหยิบเองเลยนะครับหยิบนมรับประเคนเสร็จแล้วก็เอาให้เด็กนะฮะโอ้โห แหม
น้ำใส่เป็นน้ำมนต์ค่ะน้ำใส่เป็นน้ำมนต์วางไว้นะคะขวดสองขวดเสร็จแล้วก็เอาวางไว้เนาะน้องมาอยู่ด้านหลังนะคะ น้ำวางไว้นะคะใส่เป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดนะเสร็จแล้วก็วางไว้น้องน้องมาช่วย
สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก
ได้ยินไหมคะ
ไลฟ์นะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ
เสร็จแล้ววางไว้เลยค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านชมฮะ โอ้โหแล้วนี่คนเนี่ยนั่งรอกันตลอดทางจริงๆโอ้โห
อยากเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดค่ะเสร็จแล้วก็วางไว้นะคะ
ยกสองมือจ้ะ
ยกทั้งหมดเลยพี่ยกมาทั้งหมดเลย
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
ค่ะไม่ต้องรอนะคะ
ยกสองมือ
ไม่ต้องรอนะ
ใส่ใน
เอาไว้ข้างบนนั่นแหละอ่าแล้วจับนั่นแหละโอ้โห อ่า
เอาวางไว้เลยจ้าเดี๋ยวน้องๆมาช่วยยกค่ะวางไว้เลยนะคะ
จะได้ไปดื่มที่บ้านเลยนะครับ
อ้าวให้เด็กหลวงตาบอกให้เด็กเลยอ้าวนี้ด้วยโอ้หลวงตาบอกให้เด็กนะ
ได้แล้วให้ดื่ม ได้สองเด็กเลย
น้ำตาเป็นน้ำมนต์ค่ะเลยนะคะ
โอ้โชคดีจริงๆเลยได้นมหลวงตาบุญชื่นไปกินด้วย
เดี๋ยวน้องๆไปยกค่ะเดี๋ยวน้องไปยกไม่เป็นไรอย่าวางไว้นะคะ มาวางไว้ อ่าวางไว้ค่ะเป็นน้ำมนต์เลยลูกค่ะเป็นน้ำมนต์เลยขวดสองขวดแล้วก็วางไว้เลยค่ะเดี๋ยวน้องๆไปช่วยยกค่ะวางไว้เลยนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมทั่วไทยนิวนะฮะ
น้ำวางไว้เลยครับ
เสร็จแล้วนะวางไว้เลยนะคะเก็บของเลยค่ะแจกเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดเนาะแจกเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดแล้วก็วางไว้เลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็เส้นทางนะครับเดิน
แล้วก็จะเก็บขึ้นรถค่ะด้านหลังค่ะด้านหลัง
ธุดงค์นะครับไปทางอำเภอโนนสังนะฮะ
น้องๆผู้ชายช่วยยกนะคะ
ท่านกำลังเดินธุดงค์นะครับมุ่งหน้าอำเภอโนนสังนะครับ
น้ำแจกเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดนะคะเสร็จแล้ววางไว้นะเสร็จแล้ววางไว้นะคะ อ่ารถทางขวาไปเลยค่ะอย่าชะลอนะคะรถข้างหลังติดนะคะรถข้างหลังติดนะไปเลยนะคะ
โอ้สาธุครับ
วางไว้เลยคุณพี่เดี๋ยวน้องๆไปช่วยยกค่ะเอาวางไว้เลยนะคะแจกเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดแล้ววางไว้นะคะ รถเลนขวาไปเลยค่ะรถเลนขวาไปเลยนะคะ
อ่านมหลวงปู่ขนมหลวงปู่ไปกินเนอะ
รถข้างหลังมันติด
นมให้เด็กเลยครับนมนมนมให้เด็ก
อ้าวของให้เด็กคนนี้เลย สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ
นมให้เด็กเลยนะครับคุณยาย
น้ำแจกเป็นน้ำมนต์นะคะน้ำแจกเป็นน้ำมนต์เลยนะคะขวดสองขวดแล้วก็วางไว้นะคะ
อ่า อันนี้ถวายหรือว่าจะเอาไปฮะ
นม
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวมีคนมารับครับ
นมเก็บไว้เลยนะคะน้ำวางไว้เลยค่ะแจกเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดแล้ววางไว้นะคะ เดี๋ยวน้องๆไปช่วยเก็บด้านหลังค่ะไม่ต้องรอนะคะ ดอกไม้เอาไปบูชาที่บ้านต่อเลยค่ะไปเป็นสิริมงคลที่บ้านนะคะ อ่าเลนขวาไปค่ะเลนขวาไปเลยนะคะ รถมันติดนะรถมันติดไปเลยนะคะ
ท้องครับ ท้องไหมครับ
ท้องไหมครับอ้าวท้องอ้าว
ท้องครับเอาเอานมเอาน้ำมาให้หน่อยครับ
อ่าขนมมีไหมขนมเอาขนมมากล่องหนึ่งอ่าพอเจอคนท้องนะฮะก็รับกันไปจัดจะเลยนะครับ ทั้งนมทั้งขนม โอ้โห มีน้ำดื่มไหมน้ำดื่มน้ำดื่มหลวงปู่ให้น้ำ เออเอาแตงโมไปหนึ่งลูกโอ้ นั่นละเอาแตงโมไปด้วยเอาน้ำดื่มด้วยเอาทิชชู่ออกทิชชู่ไปถวายพระลูกทิชชู่เปียกไปถวายพระ อ่าทิชชู่เปียกไปถวายพระอ่าออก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 หมดเลยทิชชู่เปียกออกหมดเลย อ้าวนั่นแหละ มีอีกอันนึงอีกอันนึง อ่าน้ำดื่มไปด้วย
โซนค่ะเก็บโซนค่ะ
อ้าวแบกกันกลับบ้านไปเลยจ้าคนท้องโอ้โหโชคดีจริงๆนะฮะ อ่าเจอคนท้องนี่หลวงตาบุญชื่นท่านบอกอ้าวแจกกันไป อ่านี่คือภาพบรรยากาศสดๆฮะท่านผู้ชมฮะ
เสร็จแล้วลุกเลยค่ะลุกขึ้นกลับบ้านเลยนะคะ เก็บ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ
น้ำวางไว้นะคะเดี๋ยวมีรถมาเก็บด้านหลังนะ
แหมเสียงแจ๋วๆนี่พี่ฝนนี่เองนะฮะเสียงอย่างกับนกขุนทองสวัสดีครับพี่ครับ
ตื่นเช้ากินอะไรนะ <laughs> กินอาหารนกไป
ออกกินอาหารนกไปใช่ไหมฮะตอนนี้นี่หน้ารถนี่ยังยังโล่งอยู่นะเดี๋ยวสายๆจะเต็มเลยนะโอ้โหนี่เดี๋ยวข้างหลังนี่ดูกันหน่อยฮะเป็นไงโอ้สวัสดีครับพี่แหม่มครับโอ้ นั่งสวยเลย
น้ำจากน้ำมนต์สักขวดสองขวดนะคะเดี๋ยววางไว้เลยนะน้องๆด้านหลังมาช่วยเก็บนะคะวางไว้เลยนะคะจากน้ำมนต์สักขวดสองขวดนะ
นะฮะแม่ นี่รถตู้อีกหนึ่งคันนะฮะใส่ของสวัสดีจ้า
นะคะ
สวัสดีจ้าพี่ไก่โอ้โห ตอนนี้รถยังโล่งอยู่นะยังไม่มีอะไรนะเดี๋ยวสายมาเต็มไหมเต็มนะครับมา โอเคมองไม่เห็นทางกันเลยนะฮะ
น้ำมนต์สักขวดสองขวดนะคะเอาไป
และข้างหลังเนี่ยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะ โน่นฮะเดินเก็บน้ำรถขนน้ำกันนะฮะสามคันรถ นะครับมาตลอดเส้นทางนี่
ขวดสองขวดแล้วก็วางไว้
เป็นอย่างนี้กันทุกวันจริงๆนะฮะ อ้าวใครมาดูทีหลังก็ไปดูย้อนหลังต่อนะ ฝากกันด้วยคลิปสามผู้เฒ่าเล่า <laughs> สามผู้เฒ่าเฝ้าจีวรของหลวงตาบุญชื่นนะฮะเมื่อวานนี้ลงไปในช่อง YouTube ทั่วไทยนิวแล้วแล้วก็ ลงในเพจทั่วไทยนิวไปแล้วนะฮะเอาฝากทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะเช้าวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะที่กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวผมไปภารกิจก่อน เนื่องจากว่าช่วงเช้าๆเนี่ยก็จะยุ่งหน่อยนะฮะ เดี๋ยวไปช่วยน้องๆขนน้ำก่อนเนื่องจากว่าขบวนขาดแล้วนะฮะ แม่กำลังไม่พอเห็นไหมฮะ อยู่ข้างหลังนี่เดินเก็บน้ำกันอยู่อ่ะขอบคุณทุกคนก่อนเดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานตามภารกิจก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ดูกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะสวัสดีทุกท่านครับ